เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพ ดิฉันนางสาวสิทธิสมพันธละ ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณธรรมพิทยา ขอเป็นตัวแทนคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ฝ่ายบริหารและคณะครู ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองในการเข้าร่วมประชุมวันนี้ การประชุมผู้ปกครองจัดขึ้นภาคเรียนละ1ครั้ง ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่2เพื่อให้ท่านผู้ปกครองได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ชี้แนะ แสดงความคิดเห็น ในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนา เปลี่ยนแปลง การประชุมครั้งนี้ ท่านผู้ปกครองจะได้รับทราบผลการเรียนของนักเรียนในภาคเรียนที่1ซึ่งอาจจะได้ตามเป้าหมาย หรือไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่ไม่ว่าผลการสอบจะออกมาอย่างไร ก็ต้องช่วยกัน ร่วมมือกันทุกฝ่าย ทั้งครู นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อเติมเต็มและปรับปรุงพัฒนานักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ในช่วงปิดภาคเรียน โรงเรียนยังคงจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่เป็นการจัดนอกสถานที่ จึงขอแจ้งให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบเหมือนกัน ส่วนระดับชั้นที่เหลือก็จัดขึ้นภายในโรงเรียนระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 จะเห็นได้ว่าโรงเรียนให้ความสำคัญในการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน และท่านผู้ปกครองก็มีการเสริมทักษะให้กับนักเรียน โดยนำนักเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันกับองค์กรหรือหน่วยงาน ตามที่ได้จัดกิจกรรมนั้นๆขึ้น และได้รับรางวัลนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับท่านผู้ปกครอง และยังมีอีกความสำเร็จของโรงเรียน ที่จะให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วมแสดงความยินดี คือ ปีการศึกษา 2568 นี้ โรงเรียนคุณธรรมพิทยาเสนอขอรับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ในระดับชั้นอนุบาล และวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ได้รับการประเมินรอบระดับเขตพื้นที่ โดยสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ผลคือผ่านการประเมินระดับเขตพื้นที่ จึงขอขอบคุณท่านผู้ปกครองระดับชั้นอนุบาล ที่ให้ความร่วมมือในช่วงของการเตรียมการ การฝึกซ้อมทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และต้องเตรียมการเข้ารับการประเมินในรอบระดับจังหวัด โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ประมาณเดือนพฤศจิกายนต่อไป และสุดท้ายคือรอบระดับกลุ่มจังหวัด ประมาณต้นปี 2569 ซึ่งโรงเรียนที่ผ่านรอบระดับจังหวัด คือชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ประเมินโดยคณะกรรมการจากระดับกลุ่มจังหวัด แล้วสรุปผล และโรงเรียนก็จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบต่อไป และอีกหนึ่งความสำเร็จ ในเบื้องต้น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน ณ ตอนนี้มีนักเรียนได้รับการคัดเลือก เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาจีนธุรกิจ และคณะนิติศาสตร์ รวมจำนวน 3 คน ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนแล้วแต่เป็นความสำเร็จ ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกระดับชั้น ที่ให้ความร่วมมืออยู่เคียงข้างกันมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งทำให้โรงเรียนคุณธรรมวิทยามีคุณภาพ ได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคม ในภาคเรียนที่ 2 นี้ ก็เป็นช่วงของการรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษาถัดไป และโรงเรียนก็ได้กำหนดรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2569 ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 27 ธันวาคม จึงขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ร่วมกันประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียน และในวันนี้โรงเรียนมีหนังสือถึงผู้ปกครอง เรื่องสำรวจการเข้าเรียนของญาติพี่น้อง และการยืนยันศึกษาต่อในปีการศึกษา 2569 สำหรับรายละเอียดสิทธิประโยชน์ต่างๆ ครูประจำชั้นและหัวหน้าระดับชั้น จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบ สุดท้ายนี้ โรงเรียน ผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย คือพ่อแม่ที่ต้องช่วยกันอบรม เลี้ยงดู เอาใจใส่ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง จึงขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความสำคัญ เสียสละเวลามาเข้าร่วมประชุม และให้ความร่วมมือกับโรงเรียนมาโดยตลอด และหวังว่าในโอกาสต่อไป โรงเรียนจะได้รับความร่วมมือเช่นนี้อีกต่อไป สวัสดีค่ะ